ลงกราฟเขียวเลย
นัดไม่
ไม่มีหรอกเชื่อผมไหม
กู
ฉีกแล้ว
ไอ้เฮียดิ่งใกล้ๆเลยนี่หว่าถึงแล้วตรงกูมีปืน
กูร่อนมาละ
ไอ้สัตว์ไปล่องนี้เลย
มึงลงมาเอารถเดี๋ยวนี้เลยเฮีย
ล่องมาร์กหนึ่งเลย
เราเล่นไหนนะพุก
เล่นแถวนี้ก็ได้ล่องเนี้ยอ้าวน้ำมันหมดสดชื่น
มุมเรามัน
เปิดมุมรอ
หลังเปิดนัด
เย็ดเค
อุ้ยเย็ดแม่เป็นตี้เลยหน้าเราโล่งจัด
ตรงไหนอะ
เออเป็นตี้เลยตรงนู้นได้ที่บอกอ่ะ
มาร์กดิ ไอ้เฮียหน้าเอาอะเอาสักตัวไหม
เออ
ออกมาเหล่าวะน่ะ
ไอ้เฮียกูต้องเผื่อขนาดไหนเนี่ย
ลงได้ลงได้
โอ้แล้ว
โมเทลขับรถออก
ชนเรา ชนเราปะ
เอ้ยชนปะ
ชนกู
ชนว่ะ
ฟุกรอยิงฟรีเพื่อนใจเย็น
เจ็บเจ็บเจ็บปาดเลยปาดเลย
เจ็บตัวหนึ่ง
หมดเอ้ยยังไม่หมดนะ
อยู่บนบ้านพี่ตัวยิงผม
บ้านนี้ตัว
อ๋อบนบ้านใช่ปะ
ครับ
พี่ก็ว่าพี่ไม่เห็นอยู่หลังกำแพง
เจ็บบนบ้านเจ็บ
เฮีย
ต้องออก
วิ่ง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 เจ็บแล้วเจ็บแล้ววิ่ง
น็อกหนึ่ง
โอ้มันแฟด
อุ้ยเหี้ย
ใครครับเนี่ย
สวยฟุก
มันน่าจะโดดออกหน้าบ้านนะ มันน่าจะโดดออกหน้าบ้านนะ เฮ้ยซ้าย
เฮ้ยนี่ไง
ตาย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 
ข้างบนบ้านอยู่บนบ้าน
บนบ้านแดง
ใจเย็น
เฮ้ย
นี่
น็อก
ข้างหลังวะเนี่ย
ข้างบ้านข้างบ้าน ชุบได้ปะวะ
เล่นเลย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 
สวย
เออสวย